สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 407 แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 407 กันค่ะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกัน ทั้งหมด 26 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 วันนี้นะท่านเป็นพระผงของขวัญนะคะ หลวงพ่อสดนะคะ วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ หรือจะเป็นรายการที่2นะคะ เป็นเลทหลวงพ่อรวยนะท่านรุ่นรวยนะคะ ไตรมาสค่ะ หมายเลข 15นะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะท่านหน้ากากทองค่ะ หมายเลข 18 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ และหมายเลข 24นะท่านเป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โตค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 089-192-7153 089-192-7153 จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะ วันนี้นะคะ หมายเลข1ค่ะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นชุดพระผงของขวัญนะคะคุณท่านวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ จังหวัดกรุงเทพค่ะคุณท่าน มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ ในกล่องค่ะมี2องค์ด้วยกันนะคะคุณท่านบูชา1ได้ถึง2องค์นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะท่านไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ เป็นพระผงของขวัญนะคะ ท่านใดที่ต้องการเก็บศึกษาท่านไม่ควรพลาดค่ะ อยู่ในกล่องเดิมๆเลยนะคะ พระบ้านพระเก่าเก็บบนหิ้งของท่าน ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นรอยจานลงยันอักขระท่านชัดของท่าน เป็นพระเนื้อผงนะคะ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักของท่าน เจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาดีๆมากเลยนะท่าน หากวันนี้ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ วันนี้ขอแบ่งปันเลยนะคะ ที่ 450 บาทเท่านั้นค่ะ 450 บาทนะท่านปิดให้ทันกันนะคะ ชุดพระผงของขวัญค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ หมายเลข2วันนี้ท่านเป็นรุ่นรวยปีเป็นรุ่นรวย 84 ปีนะท่านไตรมาสนะคะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดตะโกจังหวัดอยุธยาค่ะท่าน เลสเส้นนี้นะคะท่านเป็นของหลวงพ่อรวยนะคะ ลงยาของท่านสีเขียวนะคะ คุณท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันของท่านสวยมากๆเลยนะคะ ไม่ควรพลาดค่ะท่านใดกำลังตามหาเลสสักเส้นของท่าน มาพิจารณากันได้เลยนะคะ หัวเลสนะคะคุณท่านก็จะเป็นรูปภาพของหลวงพ่อรวยนะท่าน องค์นี้นะคะ แถมลงยาด้วยนะท่าน สีเขียวค่ะ หาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากนะท่านพญาไก่นะคะ หากท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ วันนี้พิเศษให้เลยนะท่าน พร้อมกล่องเลยนะคะ ให้ไวนะคะท่านให้ทันกันนะคะ วันนี้เปิดให้เลยค่ะที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะท่าน ให้ทันกันนะคะ วันนี้ค่ะ เดี๋ยวนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆเลยนะคะ ท่านใดที่พลาดใน EP ก่อนๆนะท่านวันนี้มีมาแบ่งปันกันนะคะ พระมงคลสิทธาจารย์นะคะ ของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกของท่าน วัดตะโกอำเภอภาชีนะคะ จังหวัดอยุธยาของท่าน รายการนี้นะคะ
ปิดให้ทันจองกันให้ทัน
นะคะท่าน เลนหลวงพ่อรวยค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะท่านสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ คุณท่านสวมใส่กันได้นะคะ มีตะขอให้นะท่าน เส้นยาวแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังของท่าน อักขระชัดเจนเลยค่ะ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะ ไตรมาสของท่านรวยรวยรวยนะคะ เส้นนี้แบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันของท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาวัดสะพานสูงของหลวงปู่เอี่ยมของท่าน บูชา1ได้ถึง2องค์ด้วยกันนะคะ เป็นพิเศษ2องค์คู่ค่ะ พร้อมกล่องเลยนะคะ เป็นองค์ถักเชือกเดิมเลยนะท่านมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันให้กับลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าที่เข้ามารับชมช่องปัญญานะคะ กล่องนี้นะคะ แบ่งปันที่450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นนะท่าน ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ หากันยากแล้วนะคะ เก็บได้เก็บกันค่ะ ไม่มีมาแล้วนะคะท่าน หากันยากนะคะ หนูไปเช่าเหมามาพระบ้านพระเก่าเก็บนะท่าน ท่านใดไวย่อมได้ไปครอบครองค่ะ แบ่งปัน450 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 4 ค่ะ หมายเลข 4 วันนี้ของท่านเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ ปริสุทธโธค่ะ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะท่านเป็นเหรียญปี 17 ด้วยกันนะคะ เหรียญเป็นเนื้อทองแดงนะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน นี่ค่ะเป็นเนื้อทองแดงนะคะ ปี 17 ค่ะลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อคูณท่านเยอะนะคะ คุณท่านดูรอยจานบนเหรียญค่ะเห็นกันชัดเลยนะคะ มาพร้อมหูห่วงเดิมของท่าน หน้าเหรียญท่านไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ หน้าท่านเต็มคมชัดของท่าน ท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้แบ่งปันเลยนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะ แบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ400 บาทนะคะ วันนี้เอาให้ทานกันนะคะท่าน ก่อนที่หนูจะหยุดไลฟ์นะคะท่าน หลายวันเลยนะคะ วันนี้ปล่อยได้ปล่อยค่ะท่าน ให้ทันกันนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ หมายเลข 5 วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเปิดโลกของท่านหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ท่านปลูกเสกค่ะ เป็นปี 32 นะคะ เนื้อทองแดงเช่นกันค่ะท่าน วันนี้ขออนุญาตปล่อยเลยนะคะท่านที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน วันนี้ปล่อยให้กับคุณท่านเลยนะคะ อาทิตย์หน้าหนูหยุดไลฟ์หลายวันเลยนะท่าน 10 กว่าวันเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เอาให้ทันกันนะคะ พระพรหมปัญโยหรือหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะท่านปี 32 นะคะ เหรียญท่านสวยค่ะ ท่านสามารถนำไปเลี่ยมกันได้นะคะ ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะท่าน หมายเลข 5 วันนี้ค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 6 ค่ะ หมายเลข 6 วันนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังค่ะท่าน ท่านใดที่ตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชานะคะ องค์นี้นะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยค่ะ คุณท่านได้พระสมเด็จพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ บูชาได้สวยๆเลยค่ะท่าน เป็นพระเนื้อผงนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักของท่าน วันนี้พิเศษให้เลยนะคะ400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่าน รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ หมายเลข 7 วันนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะท่าน มาพร้อมกรอบเลี่ยมเงินเก่าเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมของท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ ตามสภาพเลยนะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะ แบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นนะคะเดินทางมาเป็น400 กว่า EP แล้วนะท่าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะองค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะท่านด้านหลังค่ะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดนะคะ400 บาทของท่านพร้อมเลี่ยมให้เลยนะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8วันนี้นะคะท่านเป็นเจ้าสัวของหลวงพ่อเกษมนะคะ เนื้อทองแดงรมดำนะคะท่าน องค์นี้นะคะได้เหรียญนะคะได้เจ้าสัวพร้อมเลี่ยมกรอบสีทองให้ค่ะท่านแบ่งปันเลยนะคะ550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะ เจ้าสัวนะท่านของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ นี่ค่ะท่านด้านหลังนะคะอักขระตัวหนังสือท่านชัดนะคะสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางท่านพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9วันนี้นะคะเป็นรูปเหมือนปั๊มนะคะของหลวงพ่อพรหมถาวโรของท่านเนื้อทองเหลืองนะคะ วัดช่องแคปี16ของท่าน ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องนะคะถือว่าโชคดีมากๆของท่านหากท่านใดศรัทธานะคะอยากเช่าบูชารายการนี้ค่ะ แบ่งปันที่400 บาทค่ะ400 บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ของหลวงพ่อพรหมค่ะ เป็นรูปหล่อนะท่านเนื้อทองเหลืองนะคะท่านดูยันอักขระท่านชัดค่ะลายเส้นคมๆเลยนะคะ ด้านหลังของท่าน ขอแบ่งปันนะคะที่400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11หมายเลข10นะท่านขออภัยด้วยนะคะ หมายเลข10วันนี้ค่ะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางของท่าน ปี18นะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำของท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบ3หูห่วงเลยนะคะ คุณท่านได้รับเหรียญนะท่านพร้อมกรอบเลี่ยมค่ะ เหรียญท่านสวยนะคะท่าน ลงกล้องให้ชมกันนะคะพิจารณากันได้เลยนะคะท่านใดไวย่อมได้ไปค่ะขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะท่านรายการนี้นะคะ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีค่ะท่านพร้อมเลี่ยมกรอบ3หูห่วงค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11วันนี้นะคะองค์นี้เป็นพระนาคปกของหลวงปู่ทิมค่ะท่านเนื้อลงยานะคะท่านสีแดงค่ะ ได้รับนะคะได้รับเหรียญพร้อมองค์นี้กรอบเลี่ยมสวยๆเลยนะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้กันได้ยากนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ มีหมายเลขโค้ดด้วยนะท่าน157นะคะเลขสวยเลยนะคะ ได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะหากท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะพระนาคปกทั้งหมด7เศียรด้วยกันค่ะท่าน ขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทเอาให้ทันกันนะท่านไม่อยากให้คุณท่านพลาดรายการที่ชอบนะคะอย่างไรโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่าน แม่ค้าใจดีคุยง่ายนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ หมายเลข12วันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อหน่ายค่ะท่านวัดบ้านแจ้งนะคะจังหวัดอยุธยาค่ะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะ หลวงพ่อหน่ายนะคะ หากท่านใดศรัทธานะคะรายการนี้ได้รับเหรียญพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่าน ขออนุญาตแบ่งปันนะท่านที่550 บาทเท่านั้นค่ะ รายการนี้นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ หมายเลข13รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบของท่านเนื้อเปียกทองเช่นกันค่ะ ได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะท่านพร้อมหูห่วงนะคะ ขอแบ่งปันเลยนะคะ550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ หมายเลข14วันนี้น้องท่านองค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะท่าน มาพร้อมกรอบเลยนะคะ ท่านใดศรัทธานะคะวันนี้พิเศษให้เลยนะคะ400 บาทค่ะท่าน400 บาทเท่านั้นนะคะเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้านะคะ มาพร้อมเลี่ยมของท่าน400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15วันนี้นะท่านเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะองค์นี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะท่านให้ทันกันนะคะ เหรียญท่านสวยค่ะท่านสามารถนำไปเลี่ยมกันได้นะคะ หน้ากากทองด้วยน้องท่านเหรียญพระพุทธชินราชค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ หากันยากค่ะท่านใดศรัทธานะคะ เหรียญพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันนะคะท่านที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันจองให้ทันนะท่าน องค์สวยๆแบบนี้นะคะ มีเพียงแค่1เหรียญเท่านั้นค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน รายการนี้นะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16วันนี้น้องท่านเป็นเหรียญพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะ อายุ82ปีของท่านเป็นเหรียญปี03นะคะ เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองของท่าน เหรียญท่านนะคะ สวยงามมากๆค่ะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ มาพร้อมหูห่วงค่ะ ท่านใดศรัทธาเหรียญพ่อแดงรายการนี้แบ่งปันที่600 บาทค่ะ600 บาทนะคะท่าน ด้านหลังนะคะ ยันอักขระท่านชัดนะคะท่านเหรียญท่านสวยค่ะ พร้อมกล่องเลยนะท่าน600 บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17วันนี้ของท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตการามของท่านเหรียญนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ หลวงพ่อกันค่ะ หลายท่านพลาดใน EP ก่อนๆนะคะ เหรียญนี้หลวงพ่อกันขอแบ่งปันที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะท่าน สนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรนะท่านมีราคาพิเศษแบ่งปันให้แน่นอนค่ะ จะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18รายการนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดหนังค่ะท่าน เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองนะคะ เหรียญปู่เอี่ยมนะคะท่าน ท่านใดศรัทธารายการนี้นะคะ แบ่งปันที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ600 บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19วันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาเลยนะคะกรอบแข็งแรงค่ะท่าน นี่ค่ะ เนื้อท่านเก่าเดิมเลยนะคะท่านใดศรัทธาแบ่งปันนะคะที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะท่านรายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20วันนี้ของท่านเป็นรุ่นดวงดีนะคะไหว้ครูปี67ค่ะหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ ขออนุญาตนำเหรียญออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆค่ะคุณท่าน ได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องแล้วท่านหากันยากแล้วนะคะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดค่ะ องค์นี้นะคะท่านได้มารีบนำมาแบ่งปันให้กับคุณท่านเลยนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปของท่านเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองค่ะรุ่นดวงดีนะคะชื่อรุ่นดีด้วยค่ะท่านหลวงปู่ศิรานะคะลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะค่ะวันนี้นะคะท่านใดไวย่อมได้ไปค่ะท่านขอแบ่งปันที่400บาทเท่านั้นค่ะ400บาทเท่านั้นนะคะด้านหลังค่ะจะเป็น พญานาคทั้งหมด7เศียรนะคะท่าน หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะมีหมายเลขโค้ดด้วยค่ะท่านดวงใครดวงมันเลยนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ หมายเลข21รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเหนือดวงสองของท่านอายุวัฒนมงคล80ปีนะคะ รายการนี้นะคะหลวงปู่ศิราสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ เรือเหรียญสุดท้ายแล้วนะคะท่าน จองให้ทันกันนะคะเหรียญสุดท้ายแล้วนะคะท่านไม่มีมาแล้วนะคะเพราะว่าหากันยากแล้วค่ะหลายท่านก็เก็บกันแล้วค่ะท่าน เป็นเนื้อลงยาสีแดงด้วยนะคะหน้ากากทองค่ะวันนี้พิเศษแบ่งปันให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ450บาทเท่านั้นค่ะ450บาทนะท่าน ปี67นะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่าน450บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่22ค่ะ หมายเลข22วันนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงเช่นกันของท่านเป็นเหนือดวงหนึ่งนะคะคุณท่านปี62ค่ะ รุ่นนี้นะคะท่านต่อโค้ดศิลา9โค้ดนะคะเนื้อทองฝ่าบาทค่ะท่าน ศิลา9โค้ดเนื้อทองฝ่าบาทนะคะ สวยมากๆเลยนะคะไม่ควรพลาดค่ะท่านเก็บได้เก็บกันนะคะอนาคตราคาท่านไปไกลแน่นอนค่ะแบ่งปันให้เลยนะคะ450บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นของท่านปี 62 นะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 23 ค่ะ หมายเลข 23 รายการนี้นะคะ เป็นตะกรุดของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะท่านอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ ปลุกเสกโดยหลวงปู่เพิ่มนะคะท่านวัดกลางบางแก้วค่ะ ได้พร้อมกล่องเลยนะคะ ท่านใดสนใจตะกรุดรายการนี้แบ่งปันเลยนะคะ 400 บาทค่ะ 400 บาทน้องท่านตะกรุดนะคะ เป็นถักเชือกเดิมเลยนะคะท่าน เดี๋ยวให้คุณท่านชมกันชัดๆนะคะ น้องท่านหัวตะกรุดนะคะ 400 บาทเท่านั้นค่ะท่านได้พร้อมกล่องนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางท่าน ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาได้เลยนะคะ หัวตะกรุดนะท่าน 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 24 ค่ะ หมายเลข 24 รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตากนกข้างของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเขาท่าน พร้อมกล่องเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน รายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะ แบ่งปันที่ 400 บาทค่ะ ใต้ฐานฝังตะกรุดคู่นะท่าน 2 ดอกด้วยกันค่ะ ลายกระหนกนะคะท่านลายชัดๆนะคะ นิ้วมือท่านชัดค่ะท่าน คราบกุนะคะ ขึ้นตามซอกองค์พระคุณท่านดูแขนนะคะ ดูขานะคะ สวยมากๆค่ะท่าน 400 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะท่านวัดประดู่ฉิมพีค่ะ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 25 ค่ะ หมายเลข 25 รายการนี้เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกจังหวัดลำปางนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านขออภัยด้วยนะคะ วันนี้พิเศษให้เลยนะคะ 400 บาทค่ะ รายการเกือบสุดท้ายแล้วนะคะท่านแบ่งปันให้กับคนท่านที่อยู่รับชมช่องปัญญากันมานะคะ เป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะคุณท่าน 400 บาทเท่านั้นค่ะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ ศาลาเจ้าแม่สุชาดาของท่าน 400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 26 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยหลวงพ่อทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะท่าน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นเม็ดแตงของหลวงพ่อทวดของท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ แบ่งปันให้ของท่านที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ ขอจบที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะท่าน เม็ดแตงหลวงพ่อทวดมาพร้อมเลี่ยมค่ะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสภณหรือหลวงปู่ทิมนะคะท่าน 400 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านเดินทางมาเป็น 400 กว่า EP แล้วนะคะ ส่งให้ครบทุกบ้านไม่มีปัญหาค่ะท่าน ท่านใดไวย่อมได้ไปนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะท่าน ฝากคุณท่านกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ